สวัสดีครับ วิถีคนเมืองเหนือนะครับผม <laughs> บีบีไอครับผม วันนี้กลับมาปะกั๋นแหมแล้วนะครับ นึ่งแลงนะครับ แลงนี้น้องบ่าวจะมานำเสนอเมนูในส่วนของนี่นะครับ เห็ดขอนขาวนะครับ นี่วันนี้เฮาจะแก๋งเห็ดขอนขาว ใส่จิ๊นแห้งเลยครับเด้อวันนี้นะครับ เฮาแนะนำกั๋นไปเลยนะครับ อันดับแรกเฮาก็จะมีเห็ดขอนขาวนะครับ แล้วก็นี่ผักละนะครับ นี่ วันนี้เฮาจะแก๋งใส่จิ๊นแห้งนะครับ นี่ อันนี้เป๋นจิ๊นหมูเด้อปี้อ้ายครับผมนะครับ ถ้าใส่ท่านใดชอบเป๋นจิ๊นแห้งของเนื้อก็ถือว่าโอเคเหมือนกั๋นนะครับ อร่อยหอมไปแหมอย่างเนาะนะครับ นี่มีจิ๊นแห้งนะครับ อ้าว เฮามาดูส่วนผสมกั๋น มีหยังกั๋นพ่องปะล่ำนะครับ หลักๆ เฮาก็จะมี นี่นะครับ หอมขาว หอมแดงนะครับ กะปิแก๋ง พริกแห้ง แล้วก็ฮ้าแห้งนะครับ นี่ ตางพี้ก็จะเป๋นในส่วนของฮ้าน้ำนะครับ แล้วก็นี่ก็เป๋นรสดีนะครับ คอยประคองนะครับ แล้วก็ตี้ขาดบ่ได้นะครับ โอมามิเฮานะครับ คอยปรุงรสตามใจชอบเลยนะครับ อ้าว ดูขั้นตอนก๋านทำกั๋นเลยนะครับ อ้าว เฮาต๋ำน้ำพริกกั๋นนะครับ ด้วยก๋านใส่
ใส่พริกเจ้า ใส่ฮ้าแห้ง
หอมขาวนะครับ ลงไปโขลกกั๋นเลยนะครับ ก็เป๋นของกิ๋นเมืองๆ นะครับ สำหรับแก๋งประเภทนี้นะครับ ซึ่งส่วนผสมมันง่ายมากเลยครับ นะครับผม มีแค่บ่กี่อย่างเนาะ แต่รับรองนะครับ รสชาตินี่บ่ต้องอู้เถิงนะครับ น้ำมันหลายแน่นอนครับผม อ้าว ต่อไปเฮาใส่กะปิแก๋งนะครับ แล้วก็หอมแดงนะครับ ลงไปเลยปี้อ้ายครับผม นี่นะครับ ส่วนผสมตี้เฮาจะเอาลงไปโขลกก็มีประมาณนี้นะครับผม นี่ โขลกพริกแก๋งละเอียดแล้วนะครับ เฮาก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยนะครับ นี่ อันนี้น้ำฮ้าทำเองเด้อ บ่ใจ้น้ำฮ้าต้มสุกนะครับ ฮ้าตังดอยหลวงเจียงฮายนะครับ อ้าว โอเคนะครับ เดี๋ยวเฮาดูขั้นตอนต่อไปกั๋นนะครับ อ้าว จากนั้นเฮาตั้งน้ำหื้อเดือดนะครับ แล้วก็ใส่
พริกแก๋งเจ้า
พริกแก๋งตี้เฮาโขลกลงไปเลยนะครับ แล้วมันหอมมากครับปี้อ้ายครับผม เวลาน้ำพริกเฮาเนี่ย โดยเฉพาะในส่วนของน้ำฮ้าเฮานะ ป๊าด แต่มันหอม หอมเป๋นเอกลักษณ์อี้เต๊อะนะครับผม ปี้อ้ายลองไปทำกั๋นดูนะครับ ล้างครกแหมหน้อยนึ่ง อ้าว เดี๋ยวเฮาตั้งเดือดสักพักนึ่ง แล้วดูขั้นตอนต่อไปกั๋นแหมกำเด้อ ระหว่างตี้น้ำเดือดนะครับ เฮาก็จะเอาในส่วนของจิ๊นแห้งเฮานะครับ เอามาซอยเป๋นชิ้นพอดีคำ เป๋นลักษณะนี้เลยนะครับ เด้อครับผม นี่ <laughs> ครับ หลังจากตี้น้ำเฮาเดือดได้ตี้แล้วนะครับ เฮาก็จะเอาในส่วนของจิ๊นแห้งตี้เฮาซอยไปตะกี้นะครับ ลงไปเลยนะครับ เพื่อจะเปิ้นฮ้องว่าตุ๋นหรือว่าต้มหื้อจิ๊นแห้งเฮาเปื่อยๆ นะครับ เปียครับผม แล้วเฮากิ๋นมันจะได้อรรถรสมากเลยนะครับ อ้าว เดี๋ยวรอเฮา เปิ้นฮ้องว่าแน่ เดี๋ยวรอจิ๊นแห้งเฮาเปื่อยก่อนนะครับ ดูขั้นตอนต่อไปกั๋นแหมกำนะครับ ครับ หลังจากตี้เฮาตั้ง เปิ้นฮ้องว่า หมูแดดเดียวเฮาสุกแล้วนะครับ หรือว่าจิ๊นแห้งเฮาสุกแล้ว เฮาก็จะใส่ในส่วนของนี่นะครับ พระเอกเฮานะครับ แกงเห็ด ใส่ลงไปเลยนะครับ สูตรนี้เปิ้นฮ้องว่าจะใดเปียครับผม ใช้ได้ทั้งแกงเห็ดลมนะครับ หรือว่าแกงเห็ดลวงๆ บ้านเฮานะครับ นี่ ตอนนี้เฮาจะทำเป๋นเห็ดขอนขาวนะครับ น้องบ่าวนี่ชอบในรสชาติของเห็ดขอนขาวมากเลยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเฮาตั้งน้ำหื้อเดือดสักพัก หื้อเห็ดเฮาสุกนะครับ แล้วอยากบอกว่ามันหอมแต๊เปียครับผม ลองมาทำกั๋นดู <laughs> ถ้าบ่ลำนี่นะ <laughs> ลำ ลำครับ ลำ ลำ ลำแน่นอนนะครับ อ้าว หลังจากเห็ดเฮาสุกแล้วก้านะครับ เปียครับผม แล้วมันจะหอมมากเลยเด้อ <laughs> โฆษณาในเรื่องหอมขนาดนะครับ หอมรสชาติ น้องบ่าวใส่ผักหละลงไปเลยนะครับ นี่ เพิ่มความหอมนะครับ แล้วเดี๋ยวสักกำเฮาก็มาปรุงรสต๋ามใจ๋ชอบกั๋นนะครับ เหมือนเดิมนะครับ โอ้ นะครับ สมมานะครับ มันแต่อาจจะเป๋นหมอกควันเนาะ ช่วงนี้นะครับ <laughs> นี่ แล้วมันหอมมากเลยเปียครับผม นั่นแหละ หรือว่าท่านใดตี้แบบ มันมีเนื้อ มันมี เปิ้นฮ้องมีเนื้อ หรือว่ามีจิ๊นแห้งจิ๊นหยังนะ เฮาแก๋งลวงๆ อี้เปียครับผม ลำ ลองหีบน้ำมาผ่อเต๊อะ น้องบ่าวการันตีเลยสูตรนี้ครับ ดูความน่ากิ๋นครับ อ้าว ตอนนี้ก็เป๋นขั้นตอนของก๋านปรุงรสต๋ามใจ๋ชอบนะครับ เฮาใส่หยังพ่อง น้องบ่าวจะชิมก่อนนะครับ ว่ามันขาดรสหยังไปพ่องนะ จริงๆ แล้วอะ สูตรนี้ก็จ๋างแค่เก็มนะครับ พอดีเองก็ <laughs> มันบ่ใจ้เป๋นประเภทต้มส้มไก่หรือเป๋นต้มส้มนี่นะครับ อ้าว ลองชิมดูนะครับ ความเค็มคงตี้ละ น้องบ่าวลืมไป คือหยัง เปิ้นฮ้องว่า มันจะมีความเค็มของ จิ๊นแห้งเฮาเนี่ย หรือว่าจิ๊นแดดเดียวตี้เฮาซื้อมาจากตลาดนะครับ เปิ้นจะหมักเกลือมาแล้วนะครับ โอ้ แต่โจคดีเฮาบ่ได้ใส่รสดีไปก่อนนะครับ โอ้ โจคดีเฮาชิมก่อนนะครับ แต่เดี๋ยวรสชาติโอเคละ อ้าว ต่อไปเฮาใส่พระเอกมาจนได้นะครับ ก็เป๋นอูมามิเฮานะครับ ใส่หลายแซ่บหลายมันก็ <laughs> เนี่ย ปี้ๆ อ้ายครับ ลองมาทำกั๋นดูนะครับ สูตรนี้นะครับ มันจะเป๋นแก๋งล่วงบ้านเฮาเลยนะครับ เป๋นรสชาติตี้เป๋นเมืองๆ แต๊ๆ นะครับ กลมกล่อมนะครับ นี่นะครับ โอ้โห ขอความน่ากิ๋นครับปี้อ้ายครับผม ข้าวอุ่นเนาะ กิ๋นตวยต้องฮีบน้ำแก๋งตวยเด้อ <laughs> เหมาะนะ นี่นะครับ ครับ จะใดน้องขอฝากสำหรับเมนูในวันนี้นะครับเด้อ วันนี้หากมีหยังผิดพลาดประการใด น้องบ่าวขอสุมาอภัยนะครับ จะกดติดตามนะครับ กดซับสไครบ์เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อน้องบ่าวตวยนะครับเด้อครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณ ก็สวัสดีครับ นี่ ปี้อ้ายผม น่ากิ๋นมากเลยเนี่ย <laughs> เฮาเยียะจะใดนี่ฮะ ก็ยังว่าเด้อนะครับ เฮาบ่ใจ้มืออาชีพนะครับเนาะ แต่ดูสีสันก็น่ากิ๋นแล้วครับผม